สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับสาวบัว มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเข้าสวนเนาะ สิพาพี่น้องมาพิสูจน์เนาะว่าการที่เฮาสิปลูกฟักทองหรือว่าบักอึอยู่ดาดฟ้าเนาะพี่น้อง มันสิเป็นไปได้บ่เนาะ และก็สิมาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งนำว่าเฮาสิสามารถมีฟักทองไว้ให้ได้กินหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ กับการที่เฮาปลูกฟักทองอยู่ดาดฟ้า มีความเป็นไปได้ส่ำใด เดี๋ยวสาวบัวสิพาพี่พาน้องไปรับเบิ่งรับชมนำกันเลยเนาะ ตามสาวบัวมาเบิ่งเลยพี่น้อง และในตอนนี้เนาะ สาวบัวก็อยู่เทิงดาดฟ้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะว่าการที่เฮาปลูกฟักทองอยู่เทิงดาดฟ้ามีความเป็นไปได้น้อยหลายส่ำใดเนาะ หรือว่ามันสิเป็นแบบใด มันสิใหญ่บ่ มันสิมีดอกมีลูกให้เฮาได้เก็บกินหรือบ่เนาะ ภาพที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือฟักทองที่สาวบัวปลูกเอาไว้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหลายๆ คนเพิ่นก็สงสัยเนาะว่าปลูกฟักทองอยู่ดาดฟ้ามันสิเป็นไปได้บ่พี่น้อง เพราะว่าสภาพอากาศหรือว่าพื้นที่เนาะ มันก็คือมันก็บ่เหมาะเนาะพี่น้อง คันสิเว้าไปตามสถานการณ์ตามแบบว่าบ้านเฮาปลูกทั่วไปเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิปลูกไปตามพื้นดินเลยเนาะ เพื่อที่จะให้เครือของเขาเลื้อย แต่ว่าอันนี้มันเป็นปูนเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะ นี่สาวบัวสิให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแบบเต็มๆ เลยเนาะว่า นี่ อันนี้คือสาวบัวปลูกอยู่เทิงดาดฟ้าพี่น้อง ภาพก็อย่างที่พี่น้องเห็นเลยเนาะ งามบ่แพ้กับเฮาปลูกตามพื้นดินทั่วไปพี่น้อง อันนี้ก็คืออย่างที่สาวบัวเคยบอกพี่น้อง ขึ้นอยู่กับดินพี่น้อง การที่สิปลูกหยังก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับดินล้วนๆ พี่น้องเนาะ สภาพอากาศก็มีส่วนเนาะ แต่ว่าก็บ่แม่นปัจจัยหลักดอกพี่น้อง ปัจจัยหลักก็คืออาจสิเป็นดินพี่น้อง ดินนั่นล่ะที่สำคัญที่สุดในการที่เฮาสิปลูกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สงสัยเนาะ สงสัย บางคนเพิ่นก็อยากปลูก แต่ว่าเพิ่นบ่มั่นใจเนาะ อันนี้ก็คือมาสร้างความมั่นใจให้พี่ให้น้อง สำหรับคนที่มีดาดฟ้าพี่น้อง แล้วก็บ่อยากปะพื้นที่ให้มันว่างเปล่าพี่น้อง ก็หาแนวมาปลูกเนาะ อาจสิเป็นปลูกผักปลูกหยังก็ได้ หรือว่าปลูกฟักทอง ปลูกบวบ ปลูกหยังพี่น้องเนาะ ได้ทั้งเบิดพี่น้อง ขอแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ด ขอแต่ว่าเฮาอยากลงมือทำ ได้เบิดพี่น้องนี่เนาะ นี่ พี่น้องหลายๆ คนก็สิสงสัยเนาะว่ามันสิเป็นลูกให้บ่ หรือว่าลูกมันสิติดบ่ ลูกสิติดบ่ติดขึ้นอยู่กับโตเฮาเองพี่น้อง เทคนิคเนาะ มันก็มีเทคนิคของมัน ส่วนว่าเทคนิคเนาะพี่น้อง ในช่องสาวบัวก็มีไว้ให้เบิ่ง สำหรับเทคนิคการที่สิเฮ็ดให้ลูกฟักทองเฮาติดลูกเนาะพี่น้อง มีให้เบิ่งเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเข้าไปย้อนเบิ่งได้เลยพี่น้อง นี่เนาะ ดอกนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง ดอกตอนนี้กำลังออกพึบเลยเนาะ แต่ว่าสาวบัวก็บ่ค่อยได้เก็บดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเมนูที่สิไปเฮ็ดเนาะ ถ้ามื้อใดมีเมนูเดี๋ยวสาวบัวจั่งค่อยสิมาเก็บเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะ ดอกกำลังบานพี่น้อง ดอกกำลังบานกำลังงามเลยเนาะ อันนี้สาวบัวก็ปลูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละพี่น้องเนาะ จนตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยออกลูกพี่น้อง นี่แหละเป็นการพิสูจน์ให้พี่ให้น้องหลายๆคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่าการที่เฮาปลูกอยู่ดาดฟ้าก็ปลูกได้คือกันพี่น้อง ปลูกได้คือกันเนาะ แล้วก็มีให้ได้เก็บกินพร้อมพี่น้อง มีให้ได้เก็บกินพร้อมเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสาวบัวสิให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเนาะ อันนี้คือลูกของเขาพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้คือเป็นลูกของเขากำลังออกลูกเนาะ ดอกบานแล้วพี่น้อง นี่เนาะ ส่วนทางนั้นนี่ก็สิเป็นดอกฟางเขาพี่น้อง ดอกฟางหมากอื้อ บ้านเฮาเอิ้นว่าดอกฟางหมากอื้อเนาะ เพียบเลยพี่น้อง นี่เนาะ ทางด้านนั้นก็สิมีพี่น้องเนาะ กำลังออกลูกพี่น้อง นี่เนาะ พี่น้องเห็นเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดที่คิดว่าอยากปลูกพี่น้อง ลงมือเฮ็ดเลยเนาะ เฮาบ่ต้องลังเลเนาะพี่น้อง เฮาบ่ต้องลังเล อย่างที่สาวบัวเคยเว้าไปในเกือบทุกๆคลิปเนาะ ว่าการที่สิปลูกพืชผักให้ได้ดี ให้ได้สวย ให้ได้งามนี่ คือเฮาต้องใส่ใจในการปรุงดินเท่านั้นพี่น้อง การดูแลนี่ก็เป็นแค่องค์ประกอบ สภาพอากาศนี่ก็เป็นแค่องค์ประกอบพี่น้อง ถ้าเฮาเอาดินให้อยู่นี่คือทุกอย่างก็จบพี่น้องเนาะ อันนี้สาวบัวเคยเว้าเกือบทุกๆคลิปเลยเนาะ ว่าปัจจัยหลักในการปลูกพืชผักก็คืออยู่ที่ดินพี่น้อง ผักสิงาม ผักสิสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับดินพี่น้อง สภาพอากาศนี่คือแค่องค์ประกอบพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ส่วนผู้ใดที่อยากฮู้สูตรปรุงดินของสาวบัวเนาะพี่น้อง สูตรปรุงดินของสาวบัวนี่สามารถย้อนเข้าไปเบิ่งในคลิปก่อนๆของสาวบัวได้เลยเนาะ เพราะว่าสาวบัวได้เฮ็ดทุกคลิปทุกรายละเอียดไว้ให้เบิ่งเนาะ เกี่ยวกับการปรุงดิน การหมักปุ๋ย การอิหยังต่างๆ ในฟาร์มของสาวบัวเนาะ สาวบัวเฮ็ดเป็นคลิปมาไว้ให้เบิ่งเรียบร้อยเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจสามารถย้อนเข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวอนุสาวรีย์ชัยเนาะพี่น้องเนาะ กะอยากมาเรียนรู้กับสาวบัว หรือว่าอยากมาเก็บกำข้อมูลเพิ่มเติม กะยินดีต้อนรับเนาะพี่น้อง กะมาหาสาวบัวอยู่สถานที่แห่งนี้แหละพี่น้อง ดาดฟ้าห้างเซ็นเตอร์วันเนาะ กะนอกจากนั้นเฮาก็สิมีพืชผัก มีหยังหลากหลายชนิดเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากซื้อผัก เฮาก็มีไว้ขายให้เช่นกัน ไว้จำหน่ายให้เช่นกันเนาะพี่น้อง ก็มีหลากหลายชนิดเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพืชผัก หรือว่าเป็นสมุนไพรเนาะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างพี่น้อง รับรองว่าบ่ผิดหวังเนาะ รับรองว่าบ่ผิดหวัง ถ้าพี่น้องได้ลองมาเยี่ยมชมเนาะ พี่น้องสิตกใจ แล้วก็พี่น้องก็สิ ตื่นเต้นเนาะ ถ้าได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้ หรือว่าสวนผักของสาวบัวเนาะ เพราะว่ามันเป็นอิหยังที่ท้าทายเนาะ สาวบัวยอมรับว่ามันเป็นอิหยังที่ท้าทาย การที่เฮาสิปลูกพืชผักอยู่เทิงดาดฟ้าได้นี่พี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ยากจนเกินไป แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบความรู้ หรือว่าอิหยังต่างๆ เนาะพี่น้อง ความรู้ ความเอาใจใส่ ความหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง จริงๆ แล้วสาวบัวก็บ่แม่นคนเก่งเนาะ อันนี้สาวบัวเว้าทุกคลิปเลยเนาะ สาวบัวบ่แม่นคนเก่ง แต่ว่าเฮาเอาสิ่งที่เฮาเคยเรียนรู้ เฮาเคยเรียนผิดเรียนถูกมาเนาะพี่น้อง มาปรับปรุง มาแก้ไข มาปรับใช้ในสถานการณ์ที่เฮากำลังเฮ็ดอยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวบัวก็ผ่านมาหลายพี่น้อง เกี่ยวกับการปลูกพืชผักเนาะ อาจสิมีบางอย่างที่ฮู้แหน่บ่ฮู้แหน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็ผ่านจากการเรียนผิดเรียนถูกพี่น้อง สาวบัวบ่ได้จบเกษตร แต่ว่าสาวบัวคลุกคลีอยู่กับการปลูกพืชผักเนาะ อันใดที่เฮ็ดแล้วมันผิดพลาด สาวบัวก็นำมาเป็นบทเรียน ถอดถอนบทเรียนเนาะ แล้วก็เสาะหาความรู้อีกต่อไปเนาะ จนกว่าสาวบัวสิกระจ่างเนาะว่าแบบนี้มันเกิดจากหยัง แบบนี้มันเกิดจากหยังเนาะ อันนี้สาวบัวก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆ พี่น้อง กระทั่งทุกมื้อนี้สาวบัวก็ยังต้องเรียนรู้ไปอีกเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าคำว่าการเรียนรู้มันบ่มีที่สิ้นสุดเนาะพี่น้อง เฮาเรียนรู้ไว้หลายๆ เฮาฮู้ไว้หลายๆ เวลาเฮากลับไปอยู่บ้าน กลับไปประกอบอาชีพเจ้าของ หรือว่าไปปลูกผักปลูกหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิสามารถดำรงชีวิตของเฮา หรือว่าดำเนินการของเฮาไปได้สวยงามเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นว่ามาอวดว่าเจ้าของเก่งพี่น้อง แต่ว่าสาวบัวก็มาเว้าให้ฟังเนาะ ทุกคนบ่ต้องเก่งเสมอไป บ่ต้องเรียนจบสูงๆ เสมอไปก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้องเนาะ คือจั่งสาวบัวนี่แหละพี่น้อง สาวบัวบ่ได้แม่นคนเก่ง สาวบัวบ่ได้แม่นคนเรียนจบสูง แต่ว่าสาวบัวก็มีความสามารถที่สิผลิตพืชผักอยู่เทิงดาดฟ้าแห่งนี้ได้พี่น้องเนาะ กะพี่น้องทุกคนก็เฮ็ดได้เช่นกันเนาะ สาวบัวเฮ็ดได้ ทุกคนก็ต้องเฮ็ดได้เนาะ ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองพี่น้อง ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเอง ขึ้นอยู่กับใจมักนำพี่น้อง ถ้าใจมักจั่งใดก็ได้เนาะ ถ้าใจบ่มักคือเว้าแหละพี่น้อง อยู่ใกล้มือก็บ่จับเนาะ ถ้าใจบ่มักนี่ ง่ายปานใดก็ว่ายากพี่น้อง แต่ว่าคันใจมักนี่บืนสู้พี่น้อง เพิ่นว่า อันคำอันผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นว่า ใจประสงค์อยากสร้าง กลางดงก็ว่าท่ง เพิ่นว่า ใจประสงค์ขี้คร้าน กลางบ้านก็ว่าหนาม พี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ อันนี้ มื้อนี้ก็มีผญาเล็กๆ น้อยๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ คนเฮาเพิ่นว่า เก้าอดเก้าเยื่อน หั้นสิได้ท่อนคำพี่น้องเนาะ อดส้มไว้กินหวานพี่น้องเนาะ แม่นหยังก็ขึ้นอยู่กับโตเฮาเองเนาะ ความตั้งใจ ความเอาใจใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเห็นผลเนาะพี่น้อง ในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ในสิ่งที่เฮาทำเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเรื่องมีราวของมันเนาะพี่น้อง มันก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะ ทุกคนก็ย่อมมีสิทธิ์ที่สิได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิ ສະແຫວງຫາຄວາມຮູ້ແບບໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະຝາກໄວ້ໃຫ້ຄິດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ສາວບົວກະຄົງຊິໄດ້ຂໍຕົວອຳລາພາຈາກພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເນາະ. ດຽວຈັ່ງມາພົບມາພໍ້ກັນໃນມື້ຕໍ່ໆໄປເນາະ. ດຽວຈັ່ງຄອຍຕິດຕາມເບິ່ງວ່າສາວບົວຊິເຮັດຄລິບອີ່ຫຍັງໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໃນມື້ຕໍ່ໆໄປ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງຢາກໃຫ້ສາວບົວເຮັດຄລິບແບບໃດກະລອງຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ສາວບົວເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ໃຫ້ເບິ່ງກະລອງຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ. ຖ້າສາວບົວເຮັດໄດ້ ສາວບົວກະຊິພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ກະຈັ່ງໃດສາວບົວກະຂອບບຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວບົວຕະຫຼອດມາເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດ ສາວບົວກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ. ສະບາຍດີ.